โอ
ป้ลาไข่แดงเลย
พี่พี่
สุดยอด
พี่น้องเบิ่งมันขนาดยามนี้กระปูแซ่บเนาะ
ขึ้นท่า
อ่านี่ไข่พี่น้องไข่กระปูแดง
เพิ่นสิออกมาแบบนี้เลยโตเกียวเอ้ย
แม่นเพราะว่ากระปูสด กระปูสดๆเลยพี่น้องแซ่บนี่ มาเบิ่ง
ปลา
อันนี้เพิ่นใส่น้ำพี่น้องปลาคำ
โตเกียว เบิ่งนี่
อันนี้คือปลาคำอ้าวหัวคือเป็นอันนั้น
บ่ฮู้
แซ่บบ่ล่ะปลาอันนี้ ฮะปลาคำเด้อพี่น้องนี่ เอาเฮาสิเฮ็ดเมนู
อือ
เอาะหลาม
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ต้องท่าติดตามชมด้วยพี่น้องนี่
โอเค สบายดี
สบายดีแม่ว่าก็มาฮอดบ้านแล้วมาฮอดเฮือนประธานแล้วมีความสุขหลายลูกพามาแม่ดีใจแห้งมาเอ้ยเอากระปูกับข้าวกระปูแดงให้กินกับข้าวไว้เฮ็ดกระปูแดงท่า
ให้แม่ present เลยพี่น้องนี่
อืม แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวลุงน้อยแกะให้เบิ่งเนาะ โอ
ปลาไข่แดงเลย
้
พี่พี่
สุดยอด
พี่น้องเบิ่งมันขนาดยามนี้กระปูแซ่บเนาะ
ขึ้นท่านี่ไม่ปลากลางในกระถางค่ะ
ป้า
โอ้อยู่ไส นี่ใน
ป้าเพิ่นนั่นไปขุดกระปูเองเลยได้แม่นบ่ป้า
เออไปเองแล้ว
โอ
ขุดกระปูทาลาน
้ ตัวผู้กับความมัน
ปลาหนูบุนุ
เออ นี่บอกไง
ปลาเต็มเต็มอ่องเลยพี่น้องโพสละ
แม่น
กระปูสดๆเนาะ
แม่นแล้ว
หวานใช่ไหมคะพี่น้องแม่รสชาติเป็นอะไรแม่กระปูแดง
แซ่บ
หวานบ่
หวานอืมหวานนัว
หวานบ่ หวานแซ่บ
เด่น
มัน
ปลาขังในกระถางอันเด้อ
เนาะป้าเพิ่นเฮ็ดหยังอะนะ
ลาปลา
โอ้ป้าเพิ่นกำลังรับรับปลามาเบิ่งเลย
ลาบปลา
ลาปลาสู่ลูกสู่หลานกิน
โตเกียว
อันนี้หลานนี่ก็อย่างฮะลูก
โอ้ เออ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นรับปลาก่อน รับปลาอย่างป้า
ปลากิลาม
ปลากิละ โอ้ ของมักแม่เลย
อืม
<laughs>
ลาบปลาจิลาม
เขาให้เล่าได้หรอวะแล้ว
อืม
เขาแบ่งได้กินน้ำบ้านเมืองล่ะ
พระเจ้าให้
เจ้าก็ยังบ่ได้กินข้าวบ่
บ้าน ย่างเลยท่าหลาน
โอ้ ดอกแคพี่น้องลวกดอกแคป้า
กำลัง เออไปขอนเขาขึ้นยาก
มีแต่แนวแซ่บ
ให้ได้ชิ้นใกล้อายแน่ฮะไปเอาไปลูกไปบ่ยากบ่
ๆยอด
เจ้าไปกินบลูกนี่กระปู
อันนี้สื่ออย่างก็ภาษาลืมเลย
โบ แลมโบ
สื่อโบ
แลมโบ
โตโน่
<laughs> สื่อโบ เข้ายังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข้า
โอ
เพิ่นก็เพิ่น้ลงมายามใดเนาะ
เดี๋ยวสิเอาอัน
ไปไปไปเบิ่งปลาคำ
โอเค
ฮะ
เดในกระยังนะลูกในกระยัง
ลงมายามใดวะ
ป้าประทา
สามสี่พี่น้องเด้อพี่น้องมาเจอกันแล้วมื้อนี้ ปลาทาปลาโจมแม่หวาพี่น้องไผเป็นเอื้อยแม่
ปะโจม
ปลาโจมเป็นเอื้อยเนาะแล้วก็ปลาทาแล้วก็แม่หวานี่ เอามาเบิ่งมาเบิ่งปลาคำพี่น้อง ตอนนั้นเนาะเราบ่เคยเห็นปลาคำเป็นแนวใดปลาคำพี่น้อง
เป็นปลาที่วิเศษเลยโตเกียว
เป็นปลาที่วิเศษที่ว่าบ่ได้ใส่น้ำก็สามารถอยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลย
แม่นแล้ว
เพิ่นใส่กระของไว้ก็ยังบ่ตาย
มาดูเลย
แต่ว่าอันนี้เพิ่นใส่คุไว้เนาะ
นี่
มาเบิ่ง
ปลา
อันนี้เพิ่นใส่น้ำพี่น้องปลาคำ
โตเกียว เบิ่งนี่
อันนี้คือปลาคำอ้าวหัวคือเป็นอันนั้น
โมหู
มันตำกันยังลูก
โอ้ตำกระหยัง
โอ้หัวต่ำกระหยัง เพิ่นใส่กระหยัง
ป่าหยังก็
ปลาคำ
กัง
ปลาคำหรือว่าปลากังเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าปลาคำ
โอ้
แจ่วแซ่บได้
โอ้
แซ่บพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้ว
ว้ายปลาไวแท้
ว่าเว้า
ปลาหนุ่งสมพ่อเพิ่นจะบ่ตาย
โอ้ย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 
แห้งอหลี ป้า แซ่บบ่ล่ะปลานี่ ฮะ
แซ่บบ่
แซ่บบ่เฮ็ดหยังกิน เฮ็ด กินโอ้ยกินอยู่คู่มือพี่น้องเพิ่นทักเว้า
เอานี่ตะเกียวบ่ใกล้ๆ
ปลาค่ำเด้อพี่น้องนี่ เอาเฮาสิเฮ็ดเมนู
อือ
เอ๊าะหลาม
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ต้องท่าติดตามชมด้วยพี่น้องนี่
โอเค
มื้อนี้แหละมีกระปูแดงกินแล้วกับลาบปลาปลากิลามเนาะ
รอรอรอกินลาบปลา
รอกินลาบปลา นี่หลาน
นี่แหละพี่น้องเฮือนอันสมัยตะกี้เนาะ เอาไม้เฮ็ด เฮือนเฮาตะกี้ก็แบบนี้แหละเอาไม้เฮ็ด ทางเทิงนี่ก็เวลายามหนาวก็ สิหนาวเนาะเพิ่นยังบ่ได้ใส่ไม้ ออกมาเลยตัวเกียว
แม่เวลา
แซ่บแล้ว
กินข้าวพี่น้อง
ใครแน่อยากเตะอยากเตะไง
เป็นอีนางเนาะอะไร
ลาบปลากิลาม
มาดูนี่
เอาไปซื้อกล้องเลย
ไข่
ปอไข่แดงแดงเลยอ้อนี่ไข่พี่น้องไข่กระปูแดง
เพิ่นสิออกมาแบบนี้เลยตัวเกียวเอ้ย
แม่นเพราะว่ากระปูสด กระปูสดๆเลยพี่น้องแซ่บนี่ อ้าวชิม
ชิมจ้า
ไปแล้วไป
ปลาเพิ่นไปขุดกระปูมาท่าพี่น้อง ปลาค่ำก็หาเองเนาะ
หาเอง
เพิ่นกำลังคนรับปลา
ปะทาแม่นอยู่ลาเป็นเอ้ย
บ่ละบักไปเมื่อเจ้าหาตา
แล้วฮัก แข็งแห้งกว่าไม่หว่าเราบ่ได้เป็นคนพิการ
อืม
แม่นพี่น้อง
<coughs> ปะทาแล้วยังหันแห้ง
เพิ่นคนรับปลาไปเบิ่งดูฮะ น่าอร่อยมาก แม่เจ้าก็อยากบ่ ลาบปลากีราม
เพิ่นอยู่กับหลานสองคนเนาะพี่น้องส่วนแม่ของหลานก็คือไปทำงานอยู่ไทยไปทำงานอยู่สวนผลไม้เนาะพี่น้อง
อยู่สวนอยู่ประเทศไทย
อยู่ไทยแม่เพิ่น ป้าเพิ่นก็เลยอยู่กับหลานสองคนนี่พี่น้อง
ใส่ผงชู
ใส่แป้งนัว
ชูรส <laughs>
อ้าวตัวใส่หลายจะเป็นนัวล่ะ
ชูรสนัวนัว
อ้าวบ่ได้แม่น่ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
โตเม็ดเป็นเม็ดได้แม่น้องอยู่บ่โตอะไร
หลาย เป็นนัวหลายกระดูกห้อยได้
พี่น้อง
ผู้นี้ก็ไม่อยากกิน
เอื้อยวะ เอื้อยวะ <laughs> อย่าใส่แป้งนัวหลาย ผู้นี้เพิ่นว่าบ่ได้ใส่หลาย
ไปบูด
ใส่พอดี
เขาเผาแล้วเพิ่นเบิดกินหลายเป็นนัวน่ะ
พี่น้อง แม่นแม่นพี่น้อง ปะทาเพิ่นว่าบ่ใส่ก็บ่แซ่บได้
ไปเผาแล้วกระดูกห้อยเพิ่นว่า
ก็ใส่พอดีหั้นนะพี่น้อง
ทางนี้กินกระปูสิเบิดแล้ว
ลาบปลากีลาม
ใช่ไหม
ป้าใส่แล้วมักเผ็ด
ได้แล้ว
ใส่แล้ว บ่ใส่เผ็ดหลายดอกผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้
พักอย่างนี้กับรับป่าเนาะเฮ้ย
สิ
อืม
บ่ ใจค่ะ
ลกเลยเรียบร้อยอยู่คู่พู
เออ
เออผักซี
แล้วก็จะไม่ติด หิวแซ่บเฮ้ย
แก้วว่าพุ่นละ
หึ อย่าหัวเขา
แค่ว่ำกับหัวคือตัวเองไม่ได้ว่ำ
จำเบียกับเอ้ย
เจ้าเด้
วับเลยแก้วเองกันแล้ว
เหลือแต่แม่วายเลยยังแขวดีอยู่
ยังอย่างนี้
ใช่ไหมว่าไม่ได้คุยจากเล่มเด้อมีแต่แตก
อืม
แตกเป็นไปปะไม่ได้คุย
หน้าไปฮือกับวับบละ
หลานเห็นเฮามาก็มาลัดเลยได้พี่น้อง นี่
เพิ่นจื้อเฮาเนาะ
จื้อเฮาเสย
อืม โบกับโตโน่
เนาะ แลมโบกับโตโน่
แลมโบ
มันยำกระปูป้อนแม่เลย
จื้อบ่ จื้อบ่จื้อไอ้น้อง
จะมีแก้วอ่ะ
ไอ้น้อง
โตเกียว ปีกายนี่คือว่ามีคนชื่อโบเนาะ น้องโบ
โบลูกเอ้ยเอ้ยน้อย
อ๋อ มีแล้ว
เอ้ยน้อยเอ้ยน้อยเอ้ยนาง
โถ
บ่เจ้ากินลิบบ่สาวาลาป่า
กินดิบมันก็บ่แซ่บมันไม่จะกิน
อืม
น้องโตเกียวเปิดแฟลชเด้อพี่น้องตาก็เลยออกแสงน้องน้อยหันมา
กูมื้อ บ่ได้กินกูมื้อ
<laughs> เจ้าหน่อยว่าโอ้บ้านนี้กินดิบแล้วตาออกแสงหรือเปล่าเปล่าพี่น้องบ่แม่นเด้อเฮาเปิดแฟลชแล้วตามันสิเป็นแสง
ที่เราได้เพิ่นกับเข้าเขาจะ
เดี๋ยวรอรอพรีเซนเตอร์ present ลาบป่า
เนาะพี่น้อง
ตอนนี้กำลัง present กระปูอยู่ แซ่บบ่
ยำบ่ได้
ยำบ่ได้ก็บ่ยำ
อืม
แก้วดับ
โอ้น้องโตเกียวสิกินกล้ามกระปู
นี่ดิ
บ่ได้ตำเอาที่กระปุก
พี่น้อง
เออ
ตัดแก้วเนาะ
โตเกียว
กินกับผักกาด
หืม
ดูนี่
นั่นเป็นลูกเลิกมัน
กล้ามกระปูเอายำเอาน้องน้อยเอาบ่วงข้อเอาเร็วๆกิน
ดูนี่
อืม
เลย
กินบ่ได้
โอ้ยช่วยซื้อมาแต่ชิโน่ก็
มื้อนาซื้อมากระปูนา
ยำไม่ได้
จะกินแต่นี่มัน่แหละ
กล้ามมาแซ บๆ
ไว้ให้โตเกียวกินซะน้องน้อยกินบ่ได้
อ่องมันเอิกมันเอิกมันเขากิน
ถ้าเบิ่งลาบปลาเด้อพี่น้องจักหน่อยก็สิแล้วล่ะ
เขากินแก้วเนี่ย
แม่น
มาพี่น้องสิเอาลาบไปคั่วบัดนี้ลาบดิบเนาะเอาไปคั่ว
กระทะแบบสมัยตะกี้
อันนี้เป็นครัวเฮ็ดกินเนาะพี่น้องนี่
มีไฟไหมเนี่ย
มีจุเข้า
เอ้ยอัดแต่ว่าประตูทางเข้ายันมาเข้าวิญญาแก๊สโปมา
โบไปเบิ่งไปอัดระบบประตูขัวลาบป่าก่อนพี่น้องโอ้โหควันกระจายเลยบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไปอาบน้ำสระผมมื้อนี้
อืม
เพราะว่าลุยมาทั้งวันแล้วมื้อนี้
มา
ไปลูกเอาโค้งไป
ลุยมาทั้งวันอันนี้เป็นบ้านหลังเก่าเนาะพี่น้องนี่ตอนนี้เฮ็ดเป็นครัว
แม่นแล้ว
เอาครัวครัวครัวลาบปลาพี่น้องกินข้าวแลงมื้อนี้
เหนียวคักเนาะ
กับปิ้งกระปูหนึ่งกระปูไปอัดประตูไปโบ๊ะประตูหน้าเฮือน
โบ
โบ๊ะคือ <laughs> คือโบ๊ะคือโสดเลย
แบบนี้เหรอทันใจเนาะ ลุกวูวูเลย
ลาบลาบปลากีลามพี่น้อง
บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเพิ่นฮู้บ่ปลากีลาม ปลาคีลาม ฮะ เว้าหยัง นี่
มอเตอร์ไซค์ห่าง มอเตอร์ไซค์ห่าง
เดี๋ยวนะโตเกียว เวลาเขาสิปรุงเขาสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอาอันนั้นปรุง ไม่รู้
<laughs> ไปหาใบไม้ก่อน อือหือ สุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวไปหาใบไม้ก่อนนะ
หาใบไม้ก็พี่น้องมาป่งหม้อ คนคน
โอ้ my god
กินบ่โบะ ลาบสุกกินบ่ หึ
โอ้ซาซาซา อุ้ยตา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 ย
บ่ยากว่าซั่นเด็กน้อยเพิ่นบ่กินเนาะพี่น้อง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันโหนเลยลูกเอ้ย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไปเอาถ้วยมาตักไป เอาถ้วยมาตัก หึ โบจับมาละ นี่
มา มาดูเลย
ใส่ลาบ อาหารเย็นวันนี้ ลาบปลาพี่น้อง น้องน้อยเพิ่ออกเด้อไผละแล้วจังเพิ่ออก
โอเค
ไฟกระลุกดีดี จูเข้าแป๊บเดียว
อืม ไป ไปล้างมือก่อน
ป้าเข้าไปกินข้าว
ไปล้างมือก่อนนะจ๊ะ
เอาเข้าไปก่อนแล้วไปล้างมือ ติดพูดภาษาไทยแล้วนะเนี่ย มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ลาบปลากินกับผักซี ไหนชิมกระปูสิ สักตัว อือหือ กระปูสดขนาดเลย ป้าเป็นไข่ขาวๆ อืมจะเป็นหวานพี่น้อง
นอนบนหนัง
หวานแซ่บ แซ่บบ่แม่ลาบปลา
แซ่บ อืม รับปลากีฬามแซ่บอยู่แล้ว
กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันไปอาบน้ำสระผมได้อีกพี่น้อง ลุยมาทั้งวันเลยเนาะวันนี้ <laughs> ผักซี แซ่บบ่ประโจม
แจ๊บแจ๊บ
เพิ่นกะม่วนพามาลิ้นบ้านพี่น้องประโจม ถ้าเฮาบ่ได้มาเพิ่นก็บ่ได้มาเด้ เพิ่นก็เลยแบบดีใจ
ขนาด
มาเลยมาหยากก็ครับหลายติดหลายต่อ
แม่น เพราะว่าบ่บ่ค่อยมีรถสายทางนะแม่เนาะ
แพงค่ารถกับ อืมมันมีรถสายทาง
ต้องได้ขี่รถสองต่อบ่บ่
ผู้ปะนางผู้มานี่บ่แพง มีคนไปฮับเอานะประธานเนาะ
อืม ถ้าคือสายทางมากสิยากเลยพี่น้อง ต่อรถหลายเถื่อเนาะสองเถื่อ
หลังเราก็นะประจุ
ฮะ
หลังเราก็
ก็มันชุกล้อพื้น ไม่ล้อชุกหลังเราก็
อืมน้องน้อยก็หิวข้าวแล้วพี่น้อง ดอกแค สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อให้น้องน้อยมากินข้าวกินน้ำ น้องน้อยก็ขับรถเมื่อยเบิดมือพี่น้องมื้อนี้เนาะ ทางก็ยากอยู่แต่ก็พอไปพอมาพี่น้องเอ้ย
เข้าไปได้มาได้
แม่น
สักเดือนไหนประธานของเกต
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องสบายดีเด้อ
เกตกับใครแน่ บ่เกตกับไปเนี้ย
สบายดีแม่ บ๊ายบาย
เอ๊ะบุญ
น้องน้อยสิม้วนพักก่อนพี่น้อง
ไปมือเลิกบุญ
บ่เปิดแฟลชเนาะ
กับลาบป่าได้อยู่
ไปเดี๋ยว บนลิ้นแจง
ลาบป่าก็แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
มีหยัง ถ้ากันน้ำเมื่อจะใส่ผู้อ้อย
อือหือ ผัก
ก็บ่ได้ได้สั่ง บ่มีมือบุญมันกระกระโดดได้อันนี้
ใส่ตะแคแล้วกว่า
อืมเหรอ
<laughs> ประโจบบ่ให้กินดอกแคแน่ว่าซั่น
อืม แซ่บ